อืมได้เด้อ
สูบดีแล้วมัน
หมุนก็บ่ได้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสุคนนะครับ เอาพี่น้องว่าหลังครัวคือเก่าได้บักหอยอีกระต่ายได้ไหมเนาะ
อืม
หน่วยบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าอ้วนๆเด้อมีตัวตัวอ้วนๆพี่ๆได้ไหมเนาะพูดน่ะ
เออ
โอ้พี่น้อง
หอยนาขี้กระต่ายพี่น้อง
มาพี่น้อง หอยนาขี้กระต่าย
<laughs>
เอามากินเลยแม่จิ้มซีฟู้ด เข้มข้นเลยพี่น้อง
มามาพี่น้อง
ตำเอง
ซีฟูดนำกันเลยมื้อนี้
อืมคักขนาดเลย
ก็คือบ่ออกก้นว่ามันว่าไง
เห็นไหม กินเลยเฮา
อันนี้คือบ่ออกก้นบัดนี้
หน่วยน้อย
โอ้ยหน่วยนี่บ่ออกก้นเว้ย
นี่
โอ้แจ่วเป็นตาเผ็ดแท้ว่ะ
หน่วยบ่ใหญ่ได้หน่วยน้อยเลยว่าเสียบได้เนี่ย อืม กรุบกรุบกันบัดนี้
โอ้ยบ่ได้ก้นมันเว้ยเป็นหยังวะ
อืม
ระเบิดข้าวเหนียว
นี่
มันหวานแท้
หวาน มันหวานพี่น้องมันหวานมันพลอยผมเนี่ย พลอยพลอยเนาะ อืม มันยำพลอย ยายก็เลยมากินน้ำได่มาเนี่ย
อืมมาพี่ฮะมาพี่แล้วมันเตรียมบอกอะ อืม อยากได้คนนั้นเด้อ
ยำมันพี่แล้วนะ บ่ได้จักหน่วย <laughs> บ่ได้จักหน่วยพี่น้อง
หอยเดือนจ้ะ
อืม แกะมาบ่ได้จักหน่วยได้แต่หัวมัน อืม ขาดเลย
อืม
อืมได้เด้อ
สูบดีแล้วมัน
หมุนก็บ่ได้ <laughs> หวาน หวานพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดได้หยังกินข้าว แซ่บนำกัน วุบมา
บ่ได้เอิ้นพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ
โอ้ได้เลยตัวนี้ อืม สุดยอดคือใบอ่อนเลยว่ะจ๊ะ <laughs> ใช่ป่ะ
หวาน
หวานดี หอยหน้าหอยขี้กระต่ายนะพี่น้องหน่วย หน่วยมันสี ลายๆหอยขี้กระต่าย เป็นลายๆ แต่ว่ามันสีหนุ่มผมว่ามันหนุ่มมันมันหวาน มันหย่ำพลอย อืม ต้องหมุนนำ แล้วก็มันเดือด ขาด
มันง่ายๆก็ได้ง่ายๆก็บ่ได้
อืมฮึ
ง่ายก็บ่ได้
อืมงานอยู่ ขาด <laughs> ผู้ใด มีวิธีดีแนะนำนะพี่น้อง เฮ็ดจังได๋สิบ่ขาด อืมได้
จิ้มเอาเครื่อง
หึ
จิ้มเอาเครื่อง
กี่โมงครึ่งบ่
ไปจิ้มหัว
อืม เนาะ กี่โมงครึ่งเอ้า เอากี่โมงครึ่งกันรุดเรื่อง ขาดครับ อืม ฝากเลยพี่น้อง เพชรดีขนาดนอเจียวเนาะ เอ้าเดี๋ยว
เครื่องบ่ได้ก็บ่ได้จักหน่อย
โอ้มันเป็นน้ำหยัง อืมแซ่บขนาดพี่น้อง เอาไปกินกับตำหุ่งนี่เนาะ อ้าวไหน ฝีมือนะมัน
อ้าว จิ้มลงไป
โอ้ ฝีมือไปใช่ เอาไปกินตำหุ่งแม่เนาะสุดยอดได้เนี่ยเนาะ
แซ่บ
เอา เอาบ่ได้ก็หอยใหญ่ อืม
บาดนี้ฮู้จักแล้วเสียผลเสียบ่อืมอืมอืม เยี่ยม
อืม
อืม
หวานเลยพี่น้องหวานดี เอาไปกินตำบักหุ่งนี่สุดยอด ทำไมเนาะอืม เดี๋ยวเราไปกินตำบักหุ่งทีหนึ่งพี่น้อง วันนี้เอาบักหอยหน้าขี้กระต่ายได้ไหมเนาะเอามานำเสนอให้พี่น้อง ในชมน้ำพี่น้องแต่ว่าแซ่บหวานดีนุ่มแล้วก็ บ่หยาบนะครับ ใจร้อนกินสบายเลยนะครับแต่ว่าแกแกมันสิมันสิออกบ่เบิด ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเถาะหยังหรือว่าต้มสุกโพดหรือว่าบ่สุกจั่งใดบ่ฮู้ เนาะ
สุกพอดี
สุกแต่ว่าสุกอยู่เด้นี่ เอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะไปกินกับตำบักหุ่งอีกคือฮอดตำบักหุ่งเลยบัดนี้ แซ่บเอาคลิปนี้ก็กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ฝากคำแน่ฝากช่องอ่าสุดยอดคือใบอ่อนนะครับกับช่องฮ่องป่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นมีสองช่องก็ฝากดูแล นะครับเด้อทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจเอามื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบคลิปหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ